สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang โลหะกายสิทธิ์ เมฆสิทธิ์ เมฆพัตร เครื่องรางฤทธานุภาพสูง ให้คุณอนันต์ เสริมดวง คุ้มกันภัย เมฆสิทธิ์ เมฆพัตร เป็นผลจากการผสมโลหะเล่นแร่แปรธาตุแบบหนึ่ง มีปรอทเป็นมวลสารหลัก พร้อมการเสกซัดแร่ต่างๆ ที่กำกับด้วยคาถาอาคม ให้แร่ทั้งหลายแปรสภาพ และเปลี่ยนวรรณะตลอดจนทรงได้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ โลหะที่ได้จะมีลักษณะแข็งแกร่งแต่ไม่เหนียว เมื่อปอกผิวใหม่ๆ จะออกวรรณะขาวอมม่วงหรือฟ้า เนื้อในขาว วาวอย่างเงินยวง หากแช่น้ำหรือปล่อยให้สัมผัสอากาศ จะค่อยเปลี่ยนสีวรรณะกระแส ผิวเป็นสีเขียว เมฆสิทธิ์มีหลายวรรณะ แต่ที่นับถือว่าเลิศที่สุดคือ สีเขียวอมทอง แต่คนไม่ค่อยรู้จักกันนัก ซึ่งเป็นลักษณะเด่นมาก สรรพคุณของเมฆสิทธิ์ ถือว่าดีเด่นทางด้านค้ำหนุนดวงชะตา และสามารถนิมิตบอกอาเพศได้ หากสีวรรณะสดใสหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง หากวรรณะหม่นหมองมีคราบ ก็บอกอาเพศว่ามีเคราะห์ ให้เร่งระวังและนำเครื่องรางเมฆสิทธิ์นั้นมาทำความสะอาดด้วยน้ำฝนหรือน้ำสะอาด จากนั้นแช่เนื้อเมฆสิทธิ์ไว้อธิษฐาน ขอน้ำมนต์แก้อวมงคลต่างๆ ได้ดีเรียกว่าน้ำมนต์กราบดวง ดังเมฆสิทธิ์ที่แปลสีฉะนั้นแลมีฤทธิ์ในการค้ำดวงชะตาราศีให้ดีขึ้น เป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็น เจริญไว้ด้วยลาภและทรัพย์สมบัตินานับประการ อีกทั้งยังคุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย กับร้ายกลายเป็นดี กันอุบาทจันไรทั้งหลายทั้งปวง บางตำรามีความเชื่อว่าหากใช้เสริมดวงคู่กับกลาตาเดียว หรือราหูอมจันทร์จะทำให้มีอำนาจ อีกทั้งเป็นคู่หนุนนำค้ำจุนเชิดชูดวงชะตาราศีมิให้ตกต่ำ เมฆพัตรนั้นเป็นโลหะที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุตามตำราโบราณของไทย เชื่อกันว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์มีฤทธานุภาพในตัวเอง เมฆพัตรเป็นส่วนผสมของตะกั่วและทองแดง มีกรรมวิธีการสร้างที่ซับซ้อน ในระหว่างการหลอมต้องผสมตัวยาหลายชนิด มีกำมะถัน ปรอท และว่านยาได้แก่ ไพลดำ ต้นหิ่งหาย ไม้โมกผา ขิงดำ กระชายดำ สบู่แดง สบู่เลือด เป็นต้น ซัดเข้าไปในเบ้าหลอม พอสำเร็จจะได้โลหะสีดำ เป็นมันเงาเริ่มพลาย แต่เปราะและแตกง่าย อีกทั้งมีการบริกรรมคาถาปลุกเสกไปตลอดของการหลอมผสมแร่ธาตุ จึงเป็นเนื้อโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เมื่อนำมาสร้างวัตถุมงคล ก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นไปอีกเป็นพิเศษ พระคณาจารย์ที่นำเมฆพัตรและเมฆสิทธิ์มาสร้างพระ อย่างสมเด็จพระสังฆราชแพรวสุทัศน์ ได้สร้างพระกริ่ง โดยการใช้เมฆสิทธิ์ เมฆพัตรที่นำมาทำพระเครื่อง ก็จะมีหลวงพ่อนาควัดห้วยจระเข้ พระอาจารย์ทับวัดอนงคาราม ถือได้ว่าเมฆสิทธิ์และเมฆพัตรเป็นโลหะธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธานุภาพมาก
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ